เมนูง่ายๆทำได้ที่บ้าน วันนี้จะมาทำไข่ผัดชะอมปลาสลิดเชียงค่ะ วัตถุดิบหลักของเราก็คือนี่เลยค่ะ ปลาสลิดเชียงทำจากเนื้อปลาสลิดสูตรหวานน้อย ไร้ไขมัน แถมยังมีโอเมก้าสามด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาปลาสลิดเชียงนี้นะคะ ไปทอดด้วยน้ำเปล่าค่ะ ไหนใครเคยเอากุนเชียงไปทอดในน้ำเปล่าบ้างคะ การทอดด้วยน้ำเปล่านะคะ มันจะทำให้สุกพอดี เวลาน้ำมันแห้งใช่ไหมคะ มันก็จะฟูๆ และก็จะไม่แข็งไม่ไหม้ค่ะ แต่ก็มีบ้างนะคะอ่ะไม่เป็นไร ต่อไปนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ตามด้วยกระเทียมค่ะ เจียวกระเทียมให้หอม เสร็จแล้วก็เอาไข่มาสองฟองค่ะ ตอกลงไปในกระทะแบบนี้เลย แล้วก็ยียียีค่ะ ตามด้วยปลาสลิดเชียงเลยค่ะ ใส่พริกหั่นนิดหน่อยค่ะ เพิ่มรสชาติและก็สีสัน ใส่ชะอมลงไปเลย ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ปรุงเครื่องปรุง น้ำตาลชูรสรสดี แล้วก็น้ำปลาค่ะ ชิมรสชาติ จัดใส่จานเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ จะบอกว่าเมนูนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจปลาสลิดเชียงนะคะ กดตะกร้าเหลืองๆตรงนี้ได้เลยค่ะ